สวัสดีค่ะทุกคนหมอจริงนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในวิดีโอทุกเช้าวันเสาร์นะคะวิดีโอที่จะพาทุกคนไปฟังเรื่องราวดีๆในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแพทย์จิตวิทยาแล้วก็การพัฒนาตัวเองนะคะในวันนี้นะคะหมอจะมาพูดถึงเรื่องของการทำใจเมื่อสัตว์เลี้ยงของเราต้องจากไปนะคะที่หมอทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าน้องหมาของแฟนหมอนะคะชื่อว่าลักกี้นะคะได้เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมานะคะโดยลักกี้เนี่ยอายุ 16 ปีแล้วนะคะก็คือแก่มากแล้วนะคะแล้วก็ช่วงที่หมอกำลังเตรียมตัวที่น้องจะจากไปแล้วก็เรื่องของการทำใจแล้วก็เตรียมการต่างๆเนี่ยหมอได้ไปอ่านเว็บไซต์หนึ่งนะคะซึ่งดีมากๆเลยแล้วก็มันช่วยหมอได้มากเรื่องของการเตรียมตัวตอนที่ลักกี้จากไปนะคะหมอก็เลยอยากจะมาสรุปแล้วก็มาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะว่าในบทความนั้นเนี่ยเขาพูดถึงอะไรบ้างนะคะเผื่อใครที่มีสัตว์เลี้ยงจะได้เตรียมตัวเวลาที่เขาต้องจากไปนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่กำลังเผชิญกับความสูญเสียอย่างกระทันหันของสัตว์เลี้ยงของตัวเองนะคะก็จะช่วยได้นะคะแล้วก็หมอก็จะเล่าด้วยว่าในเรื่องของลักกี้หมอเตรียมตัวยังไงนะคะก่อนอื่นนะคะต้องบอกก่อนว่าลักกี้เนี่ยหมอรู้จักมาประมาณช่วงหลายปีให้หลังนะคะคือหมอก็คือรู้จักผ่านทางแฟนนะคะก่อนหน้านี้คือหมอเป็นคนที่ไม่ชอบหมาเลยนะคะเราก็จะรู้ว่าที่เมืองไทยนะคะมีสุนัขจรจัดเยอะแยะไปหมดตามถนนนะคะแล้วหมอก็เคยโดนหมาไล่ด้วยนะคะแล้วก็แบบรู้สึกว่ากลัวนะคะกลัวน้องกัดแล้วก็รู้สึกว่าบางตัวก็ไม่สะอาดบ้างอะไรบ้างนะคะแต่ว่าพอมาอยู่ที่อเมริกานะคะเขามีการจัดการเรื่องสัตว์จรจัดเนี่ยดีมากเลยคือไม่มีน้องหมาน้องแมวตัวไหนที่อยู่ตามถนนเป็นจรจัดเลยนะคะแล้วคนที่มีสัตว์เลี้ยงก็จะต้องเลี้ยงดูสุนัขคือมันจะมีกฎว่าแบบถ้าเกิดว่าอยู่ข้างนอกที่ไม่ใช่สวนของสัตว์เลี้ยงที่ปล่อยเขาเรียกว่าอะไรอะสายจูงได้นะคะก็จะต้องมีสายจูงตลอดเวลาไม่งั้นตำรวจก็จะจับแล้วก็ปรับได้แล้วก็ถ้าเกิดเวลาน้องหมาออกไปเดินข้างนอกก็จะเป็นเจ้าของที่มีหน้าที่จะต้องเก็บอุจจาระน้องหมาอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ลักกี้ก็คือน่ารักมากเดี๋ยวในวิดีโอนี้ก็จะมีวิดีโอให้ชมแล้วก็มีรูปของหมอกับลักกี้ต่างๆมาให้ดูด้วยนะคะแล้วก็หมอก็เริ่มรู้สึกผูกพันกับลักกี้มากคือเป็นหมาตัวแรกที่หมอรักเลยนะคะเพราะว่าที่เมืองไทยเนี่ยที่บ้านจะเลี้ยงแมวมากกว่านะคะแล้วก็ตัวลักกี้เองก็คือสุขภาพไม่ค่อยดีในช่วงหลายปีให้หลังแล้วล่ะเพราะว่าเขาก็แก่แล้วนะคะแล้วก็อีกอันนึงคือเป็นความผิดพลาดเพราะว่าคือเราไม่รู้ว่าต้องทำหมันนะคะคือลักกี้ก็คือเลี้ยงไว้ที่บ้านตัวเดียวก็ไม่ได้ไปเจอตัวอื่นก็เลยไม่ได้ทำหมันให้น้องนะคะ ปรากฏว่าพอแก่ตัวมาเนี่ยมีการติดเชื้อในมดลูกนะคะ แล้วก็มีเลือดออกมาจากช่องคลอดนะคะ เป็นแบบเป็นสัปดาห์เลยนะคะ พอพาไปหาคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่าต้องผ่าตัดเอามดลูกออก คือจริงๆอ่ะควรจะเอามดลูกออกตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆแล้วควรจะทำมันนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำเพราะว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะคะ แล้วพอโตมาเนี่ยก็มีการติดเชื้อในมดลูก คุณหมอก็บอกว่าจริงๆอ่ะผ่าตัดได้นะ แต่ว่าเขาไม่แนะนำตอนที่มี เลือดออกในมดลูกก็ประมาณ 2 ปีที่แล้วตอนนั้นลักกี้อายุ 14 ปีนะคะ ตอนนั้นก็คือเขาบอกว่าผ่าตัดได้ แต่ว่าลักกี้ค่อนข้างที่จะแก่แล้วนะคะ คือเขาไม่แนะนำเพราะว่าอาจจะดมยาสลบแล้วก็ไม่ฟื้นนะคะ คือมีความเสี่ยงก็เลยรักษาตามอาการให้ยาไปแล้วก็เลือดออกทางช่องคลอดก็คือดีขึ้นนะคะ แต่ว่าน้องก็ป่วยบางครั้งนะคะ แล้วก็ค่อยๆเดินช้าลงไม่ร่าเริงเหมือนแต่ก่อนนะคะ จนเมื่อประมาณคริสต์มาสที่ผ่านมานะคะ ก็คือมีอาการทรุดค่อนข้างเยอะ คือไม่ค่อยกินข้าวแล้วนะคะ พอเอาขนมไปให้ก็ไม่ค่อยกินนะคะ ทั้งๆที่เป็นขนมที่น้องชอบมาก แล้วก็ช่วงหลังๆที่หมอซื้อของเล่นให้คือน้องก็ไม่เล่นเลย ไม่สนใจเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะแบบนั่งนั่งนอนนอนเดินไปเดินมาอยู่แถวบ้านนะคะ ไม่ค่อย active เหมือนแต่ก่อน ทีนี้หมอก็มาดูว่าเอ๊ะเราจะเตรียมตัวยังไงดีนะคะ เพราะว่าตอนที่ลักกี้จากไปเนี่ยก็อยากให้เขาสบายมากที่สุดเนาะ ทีนี้ในเว็บไซต์ของ wholedogjournal.com นะคะ เขาบอกไว้ว่าถ้าสมมติว่าสัตว์เลี้ยงที่แก่มากแล้ว หรือว่ามีโรคประจำตัวมากเนี่ย การเตรียมตัวก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถเห็นขั้นตอนแล้วก็เตรียมพร้อมเวลาที่น้องจากไปได้มากขึ้นนะคะ แต่แน่นอนว่าการเตรียมเนี่ยไม่ว่าจะเตรียมนานเท่าไหร่เตรียมมากเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่ได้ทำให้ความเสียใจนั้นเสียไปนะคะ แต่ว่าเราจะพร้อมมากขึ้นเวลาที่น้องจากไปนะคะ ก็คืออันดับแรกก็คือให้ดูว่าถ้าเกิดว่าน้องจะจากไปเนี่ยเราจะให้น้องไปอย่างสงบที่บ้าน หรือว่าจะพาไปฉีดยา หรือว่าดมยาสลบเป็นการทำการุณยฆาต หรือว่าภาษาอังกฤษที่เรียกว่ายูเทเนเซียนะคะ ที่คลินิกนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะมีการบริการของสัตวแพทย์บางคนที่อาจจะมาถึงที่บ้าน แล้วก็มาฉีดยาให้น้องหมาที่บ้านได้นะคะ ซึ่งก็ให้เราเลือกว่าเราจะทำแบบไหนนะคะ ถ้าสมมติว่าเราจะทำที่บ้านนะคะ แล้วสมมติว่าน้องกำลังค่อยๆจากไป แต่ว่ามันมีบางช่วงที่น้องอาจจะหายใจหอบ หรือว่ารู้สึกว่ามีอาการหนักดูทรมานนะคะ เราจะทำยังไง เราจะพาน้องไปหาหมอไหม เรามีคุณหมอคนไหนให้โทรหาหรือเปล่านะคะ การเตรียมตัวเนิ่นๆก็จะช่วยได้นะคะ ทีนี้ในส่วนของลักกี้เนี่ยคือหมอกับแฟนก็คุยกันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะคะ เพราะว่าคือเราอยากให้น้องไปอย่างสงบแหละ ก็คือคิดว่าน่าจะพาไปฉีดยา แต่ว่าคิดว่าไม่อยากที่จะพาไปฉีดก่อนที่น้องจะถึงเวลาไป เพราะว่าเราไม่อยากจะกลับมาคิดทีหลังว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่าเราไม่พาน้องไปฉีดยาน้องจะอยู่กับเราได้อีกนานแค่ไหนนะคะ แต่ว่าเหมือนลักกี้ก็คงจะรู้ตัวแล้วแหละว่าเขาจะต้องไปนะคะ ในวันปีใหม่ของปีนี้เลยนะคะ วันที่ 1 มกราคมปี 2022 นะคะ คือลักกี้ก็คือนอนอยู่นอกบ้านนะคะ แล้วก็แบบตากฝนอยู่หลายชั่วโมงเลย คือเราพอเดินออกมาเนี่ยก็คือเห็นว่าลักกี้เนี่ยไม่ขยับตัวเลยนะคะ แฟนหมอก็เลยพาไปที่ Humane Society ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ ซึ่งเปิดตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็ 7 วันเลยนะคะ ที่สหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็ก่อนที่จะจากไปก็มีการวิดีโอคอล แล้วตอนที่หมอเห็นหน้าลักกี้ก็คือเป็นแบบหน้าที่ บอกว่าแบบจะไปแล้วนะ แล้วหมอก็ส่งลาน้องบอกว่าเอ้ยไม่ต้องเป็นห่วงนะ ไปอยู่ดาวหมาให้สบายนะ แล้วก็จากลากันเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ คือภาพตรงนั้นยังคือติดตาหมออยู่เลยนะคะ ก็เศร้าเศร้ามากเศร้าอยู่นานร้องไห้อยู่หลายวัน แล้วก็ร้องไห้อยู่เป็นพักๆ อย่างตอนที่เตรียมตัววิดีโอนี้ตอนที่เขียนบทความก็ยังคิดถึงน้องอยู่ แล้วก็น้ำตายังไหลอยู่นะคะ แต่ว่าเรื่องของการสูญเสียคนที่เรารักหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่เรารักมันก็เป็นเรื่องที่ทำใจยากเนาะแล้วมันก็เป็นกระบวนการที่ไม่ใช่ว่าหลังจากที่เราผ่านการสูญเสียไปเราจะไม่เสียใจเลยนะคะ มันก็อาจจะกลับมาเศร้าได้บ้าง เวลาที่เรานึกถึงเขา หรือว่าเวลาที่เราเจออะไรที่ทำให้เราหวนนึกถึงเวลาดีๆด้วยกันนะคะ ทีนี้ข้อต่อไปก็คือหลังจากที่น้องจากไปแล้วนะคะ เราจะทำยังไงกับร่างกายของเขานะคะ บางคนอาจจะเลือกที่จะฝังที่บ้านฝังที่อื่น หรือว่าบางคนอาจจะเลือกที่จะเผานะคะ สำหรับลักกี้เนี่ยเราเลือกที่จะเผาทาง Humane Society เนี่ยคือเขาฉีดยาให้ฟรีนะคะ เวลาที่น้องจากไป แล้วก็มีบริการเผาให้ฟรีด้วย แต่ว่าต้องไปรวมกับสัตว์ตัวอื่นที่เสียชีวิตอยู่ที่นั่นนะคะ แต่ว่าเราอยากเก็บเถ้าถ่านของลักกี้ไว้ เราก็เลยใช้บริการเผาแยกของเขานะคะ แล้วก็โดยเขาเนี่ยคิดค่าบริการ 300 เหรียญสหรัฐนะคะ หรือว่าแปลเป็นเงินไทยก็ประมาณ 9,000 บาท 9,000 กว่าบาทนะคะ แล้วก็พอเขาเผาเสร็จเขาก็โทรหาเราให้มารับเถ้าถ่าน แล้วเขาก็เหมือนแบบใส่ เขาเรียกว่าอะไรอะใส่ถ้วยเซรามิกไว้นะคะ แล้วก็เป็นแบบห่อน่ารักมากเลยนะคะ ซึ่งคือพอหมอได้เห็นตรงนั้นเนี่ยทำให้หมอเข้าใจเลยว่าทำไมเราถึงมีการจัดงานศพนะคะ หรือว่าทำไมเราถึงมีการทำอะไรเพื่อระลึกถึงคนที่จากไปหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่จากไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาสุดท้ายที่เราจะอยู่ด้วยกันนะคะ เหมือนว่าเราได้ส่งเขาไปแล้ว แล้วเราได้ใช้เวลาช่วงนี้อยู่กับความเสียใจของเรา อยู่กับความทุกข์โศก ความเศร้าของเราตอนที่เขาจากไปนะคะ แล้วก็ในเว็บไซต์ที่หมออ่านนะคะ เขายังบอกด้วยว่าเวลาที่เราเผชิญกับความสูญเสียนะคะ อย่าเศร้าคนเดียวนะคะ เพราะว่าก็มีคนที่ได้รับผลกระทบจากการจากไปของสัตว์เลี้ยงของเราเหมือนกันนะคะ ให้แชร์ความรู้สึกนั้นกับคนที่อยู่รอบข้างของเราก็จะช่วยได้เยอะนะคะ นอกจากนี้นะคะ การทำอะไรที่ทำให้เรานึกถึงเขานะคะ อย่างบางคนก็ อาจจะจัดงานเล็กๆนะคะให้ระลึกถึงน้องหมาที่จากไปหรือว่าอย่างของหมอนะคะการทำวิดีโอนี้ก็จะทำให้หมอนึกถึงลัคกี้เหมือนกันนะคะแล้วก็ทุกๆปีเวลาที่หมอกลับมาดูวิดีโอนี้ก็จะทำให้เห็นได้ว่าโอเคอย่างน้อยเนี่ยเราได้ใช้ช่วงเวลาด้วยกันแล้วก็การจากไปของลัคกี้ก็ทำให้หมอได้เรียนรู้อะไรบางอย่างแล้วก็นำความรู้นี้มาส่งต่อสำหรับทุกๆคนที่กำลังเผชิญกับการสูญเสียของสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็เรื่องของการทำของที่ระลึกให้เห็นต่างหน้านะคะบางคนอาจจะเป็นโพสต์ Facebook บางคนอาจจะเป็นอัดรูปนะคะแล้วก็ตั้งไว้ที่บ้านนะคะหรือว่าบางคนอาจจะเป็นทำหลุมศพให้น้องหมาแถวบ้านนะคะแล้วก็ปลูกต้นไม้ก็คือต้นไม้นั้นก็คือเป็นตัวที่จะเป็นตัวแทนของสัตว์เลี้ยงของเราอันนั้นนะคะหรือว่าอะไรก็ตามนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยมีวัตถุหรือว่าสิ่งของหรือว่าอาจจะอะไรก็ได้ออนไลน์นะคะที่พอเราย้อนได้กลับไปดูสิ่งนั้นเนี่ยเราก็จะนึกถึงเขาแล้วก็หวนนึกถึงความทรงจำดีๆที่เคยมีให้กันนะคะสุดท้ายนี้นะคะหมออยากจะฝากไว้ว่าปล่อยให้ตัวเองได้อยู่กับความเสียใจนะคะตอนที่มีการจากไปของคนที่เรารักหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่เรารักนะคะเพราะว่าการปฏิเสธอารมณ์นั้นเนี่ยอาจจะทำให้อารมณ์นั้นเก็บกดเอาไว้แล้วก็ปะทุออกมาเมื่อไหร่ก็ได้นะคะดังนั้นการที่เราปล่อยให้ตัวเองได้ร้องไห้ปล่อยให้ตัวเองได้คิดถึงปล่อยให้ตัวเองได้รับรู้ความรู้สึกอารมณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสิ่งที่เรารักหรือคนที่เรารักจากไปก็จะทำให้เราเนี่ยได้อยู่กับอารมณ์นั้นนะคะเพราะว่าการที่เรารู้สึกว่าเราเศร้าหรือรู้สึกว่าเราเสียใจเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าเรารักเขามากใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รักเขาเราก็คงไม่ได้รู้สึกแบบนี้นะคะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่กำลังเผชิญกับความสูญเสียอยู่นะคะสุดท้ายนี้หมออยากจะฝากคำคมนะคะคำคมนี้บอกว่า Death ends a life not a relationship นะคะคือความตายทำให้ชีวิตนั้นจบลงแต่ไม่ได้แปลว่าความสัมพันธ์นั้นจะจบลงนะคะถึงแม้ว่าลัคกี้จะไม่ได้อยู่กับหมอแล้วแต่หมอก็ยังรู้สึกว่าลัคกี้ยังอยู่ในใจหมอเสมอแล้วก็จะเป็นน้องหมาตัวแรกที่หมอรักเสมอแล้วก็ทำให้หมอมีมุมมองต่อสุนัขเปลี่ยนไปนะคะโอเควันนี้ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืม anyone can be anything ทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ในแบบของตัวเองแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากจะแชร์ประสบการณ์การสูญเสียสัตว์เลี้ยงของตัวเองก็สามารถพิมพ์มาไว้ข้างล่างได้นะคะหรือว่าถ้าใครอยากจะมีคำถามอะไรหรือว่าอยากจะพูดคุยอะไรกันก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ได้เลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย Death ends a life, not a relationship. ความตายทำให้ชีวิตจบลงแต่ไม่ได้แปลว่าความสัมพันธ์จะจบลง